ที่เห็นนี้คือ หลวงปู่หิน วัดพญาช้างร้อง วัดภูม่านฟ้าหรือว่าพระพุทธบาทศิลา เริ่มต้นก็มาจากนี่แหละ เขาว่ากันว่าศักดิ์สิทธิ์นัก ใคร มาอธิษฐานขออะไร ถ้ามีบุญบารมีพอก็จะสมใจ ปางประทานพรให้ความสำเร็จ หลวงปู่หิน วัดภูม่านฟ้า วัดพญาช้างร้อง พระพุทธบาทศิลา ตำบลสิงห์ อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ ห่างจากอำเภอนางรอง 11 กิโลเท่านั้นเอง น่ามามาก ภายในวัดมีเนื้อที่ 200 ไร่ มีพระนอน พระองค์ใหญ่ พระอะไรสารพัด และเจดีย์ แล้วก็โบสถ์อัศจรรย์ ต้องมาดูมาชม ต่อไปจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญของบุรีรัมย์ และคนแถวนี้ต้องแวะผ่าน นะอยู่ใกล้ห่างจากถนนสาย 24 แค่ 10 กิโลเท่านั้น น่าจะแวะมาดู น่าชม เป็นศิลปะร่วมสมัย คือสร้างในสมัยเรานี่แหละ แต่ว่าสร้าง ตามแบบศิลปะ คันธรัตน์ คำบูชาหลวงปู่หิน ทำไมต้องใช้หิน เพราะหินหนักแน่นมั่นคงศักดิ์สิทธิ์ ก็บูชาท่าน และจะสมปรารถนา คำหลวงปู่หิน